สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาวสิริรัตน์มั่นคงสมตระกูล รหัสนักศึกษา 60111566062 อยู่สาขาการศึกษาปฐมวัยปีที่ 5 ห้อง 2 ค่ะ
เข้ารับการฝึกประสบการณ์วิชาชีพที่โรงเรียนอนุบาลนครสวรรค์ ประจำอยู่ชั้นอนุบาลศึกษา ปีที่ 3 ห้อง 3 มีครูประจำชั้นคือ นางสาวถนอมพรบุญช่วย ครูพี่เลี้ยง นางสาวขวัญเรือนแสงจันทร์กระจ่าง งานในหน้าที่การสอน การเขียนแผนการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ที่เสร็จสมบูรณ์แล้วมี 7 หน่วยการเรียนรู้ค่ะ ประกอบไปด้วย 1. หน่วยปฐมนิเทศ 2. หน่วยโรงเรียนแสนสนุก 3. หน่วยประสาทสัมผัส 4. หน่วยกินอย่างมีคุณค่า 5. หน่วยสุขนิสัยดีไม่มีโรค 6. หน่วยคณิตคิดสนุก 1 และ 7 หน่วยคณิตคิดสนุก 2 ค่ะ การจัดการเรียนการสอน 6 กิจกรรม จะแบ่งออกเป็นการอัดคลิปวิดีโอ 3 กิจกรรมค่ะ คือ 1. กิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะ อัดวิดีโอแล้ว 14 คลิป 2. กิจกรรมเสริมประสบการณ์ อัดวิดีโอแล้ว 3 คลิป 3. กิจกรรมกลางแจ้ง อัดวิดีโอแล้ว 1 คลิป รวมทั้งหมดแล้ว 18 คลิปค่ะ
สวัสดีค่ะ สัปดาห์นี้พบกับคุณครูkhaofangนะคะ ในหน่วยของเล่นของใช้ค่ะ กิจกรรมเสริมประสบการณ์เรื่องของเล่นค่ะ พอพูดถึงเรื่องของเล่นแล้วเนี่ย เด็กๆหัวใจเต้นแรงกันเลยใช่ไหมคะ ก่อนที่จะไปรู้ไปเห็นเกี่ยวกับของเล่นเนี่ย คุณครูจะพาไปรู้จักประเภทของเล่น ประโยชน์และผลเสียต่อเด็กๆนะคะ ไปกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้พี่กระต่ายนะคะ จะพาไปดูประโยชน์ของของเล่นค่ะ เมื่อเราเล่นของเล่นเนี่ย เราจะรู้สึกอย่างไรบ้างคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ เราจะรู้สึกสนุกสนานใช่ไหมคะ แล้วก็มีความเพลิดเพลิน ผ่อนคลายความเครียด ยังมีประโยชน์ที่สำคัญเลยก็คือทำให้เด็กๆนะมีกล้ามเนื้อมือที่แข็งแรงมากยิ่งขึ้นนะคะทำให้เด็กๆเนี่ยเขียนหนังสือและระบายสีอย่างถนัดมากยิ่งขึ้น ของเล่นบางอย่างยังส่งผลต่อสมองทำให้เรามีความคิดสร้างสรรค์ค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ รู้จักประโยชน์ของของเล่นไปแล้ว ต่อไปคุณครูจะพาไปรู้จักประเภทของของเล่นว่ามีอะไรกันบ้าง แล้วเราจะไปสำรวจพร้อมๆกันนะคะ ว่าที่บ้านของเด็กๆเนี่ยมีของเล่นประเภทนั้นกันบ้างไหม เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปกันเลยค่ะ
ประเภทของเล่นมี4ประเภทด้วยกันเลย 1. ของเล่นบล็อก เช่น บล็อกไม้ ตัวต่อ ซึ่งตัวต่อเนี่ย เราสามารถต่อเป็นรูปอะไรก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นบ้าน หุ่นยนต์ และสิ่งต่างๆที่เด็กๆอยากจะต่อกันเลยค่ะ 2. ของเล่นบทบาทสมมุติ เช่น ของเล่นที่เป็นผลไม้ เป็นผัก หรือสัตว์ชนิดต่างๆ หรือครัวจำลองนั่นเองค่ะ 3. ของเล่นเครื่องดนตรี เช่น กลอง ระนาด แทมเบอรีน 4. เกมการศึกษา เช่น การจับคู่ภาพ เช่น การจับคู่สัตว์กับที่อยู่อาศัย เช่น คุณปลา คุณปลาจะอาศัยอยู่ในน้ำ และจิ๊กซอว์รูปภาพ เช่น การจับคู่ภาพเหมือนนั่นเองค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะ รู้จักประเภทของของเล่นกันไปแล้ว มีหลายประเภทกันเลยใช่ไหมคะ แต่เอ๊ะเด็กๆสงสัยกันบ้างหรือเปล่า ว่าของเล่นประเภทไหนเหมาะสำหรับพี่ๆอนุบาล3อย่างเด็กๆ เด็กๆอยากรู้ไหมเอ่ย ถ้าอยากรู้คุณครูมีคำตอบค่ะ
ของเล่นเหมาะสมกับวัย 1. เลโก้ ตัวต่อ ของเล่นชนิดนี้มีประโยชน์ต่อพัฒนาการทางด้านสติปัญญาต่อยอดความคิดและจินตนาการ ตัวต่อยังช่วยฝึกสมาธิได้ดี ซึ่งผู้ปกครองสามารถร่วมเล่นกับเด็กๆได้ 2. ชุดอาชีพต่างๆ ของเล่นชุด หรือของเล่นที่สนับสนุนการเล่นบทบาทสมมุติ มีมากมายหลายอาชีพ ไม่ว่าจะเป็น คุณหมอ ชุดพยาบาล ช่างซ่อม ชุดครัว โดยสามารถเล่นด้วยกันได้เพื่อฝึกทักษะทางด้านสังคม จิตใจ อารมณ์ ต่อยอดความคิดและจินตนาการ 3. จิ๊กซอว์ การฝึกให้เด็กๆต่อจิ๊กซอว์จะช่วยให้เข้าใจสิ่งต่างๆได้ดียิ่งขึ้น ฝึกความแม่นยำ ซึ่งจิ๊กซอว์สำหรับเด็กอนุบาล 3 ควรเลือกแบบง่ายๆ มีเพียงไม่กี่ชิ้น 4. เกมกระดาน อย่างเช่น บิงโก และโดมิโน จะช่วยเสริมทักษะทางด้านความแม่นยำ แยกแยะตัวเลข สีต่างๆได้ 5. การ์ดคำ ไม่ว่าจะเป็นการ์ดคำศัพท์ภาษาต่างๆ เกมจับคู่สัตว์ สิ่งต่างๆรอบตัว เป็นการสอนให้รู้จักการแยกหมวดหมู่ และฝึกความแม่นยำค่ะ 6. ตุ๊กตา เด็กๆจะคิดว่าตุ๊กตาเป็นของเล่นที่ไม่มีประโยชน์ แต่จริงๆ ตุ๊กตานี่แหละค่ะ เป็นของเล่นที่ฝึกจินตนาการ ฝึกการเข้าสังคม เมื่อได้เล่นร่วมกับเพื่อนๆค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ รู้จักของเล่นที่เหมาะสมตามวัยอย่างพี่อนุบาล 3 อย่างเด็กๆแล้ว ยังพาไปรู้จักประโยชน์และประเภทของของเล่น ต่อไปคุณครูจะพาไปดูโทษของของเล่นกันค่ะ นึกไปถึงกันเลยใช่ไหมคะว่าของเล่นอย่างที่เด็กๆเล่นเนี่ยจะมีโทษด้วย ถ้าอยากรู้คุณครูมีคำตอบค่ะ
ความอันตรายของของเล่น 1. ของเล่นที่มีชิ้นเล็กๆ เช่น รูปปาด เพราะเวลาที่เด็กๆเล่นไม่ระมัดระวัง จะทำให้เผลอนำไปเข้าจมูก เข้าหู และเข้าปาก ทำให้เกิดอันตราย เอาออกมาเองไม่ได้ ต้องไปหาคุณหมอนั่นเองค่ะ 2. ลูกคริสตัล สลาม เวลาที่เด็กๆเอามือไปจับสารเคมีที่ตกค้างอยู่อาจเป็นอันตรายต่อผิวหนัง และเมื่อนำมาเล่นซ้ำๆเป็นเวลานานๆ ก็จะมีเชื้อแบคทีเรียที่เป็นที่อยู่ของสิ่งสกปรกนั่นเองค่ะ 3. ของเล่นที่แข็งและแหลมคม ถ้าเล่นไม่ระมัดระวัง อาจทำให้เกิดบาดแผลนั่นเองค่ะ
เห็นไหมคะเด็กๆว่าของเล่นก็มีโทษเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเวลาเล่นเด็กๆควรปรึกษาคุณพ่อและคุณแม่ก่อนนะคะ และคุณครูอยากฝากไว้หนึ่งเรื่องนะคะก็คือ เมื่อเราเล่นของเล่นเสร็จแล้วเราควรเก็บเข้าที่ให้เรียบร้อยนะคะ เพื่อป้องกันการเกิดอุบัติเหตุจากการเหยียบของเล่นและเด็กๆอาจลื่นล้มได้ค่ะ และแถมยังป้องกันการเกิดปัญหาของเล่นหายค่ะ และภาษาอังกฤษในวันนี้ TOY toy แปลว่าของเล่นค่ะ พูดตามคุณครูอีกสักครั้งนึงนะคะ TOY toy แปลว่าของเล่นค่ะ เด็กๆพูดตามคุณครูนะคะ TOY เก่งมากๆค่ะ คุณครูมีกิจกรรมสนุกๆมาให้เด็กๆได้เล่นกันด้วยค่ะ คือให้เด็กๆนะคะนำของเล่นที่อยู่ภายในบ้านเนี่ยมาเรียงต่อกันเป็นคำว่าทอยของเล่นค่ะ เช่น TOY toy ของเล่นใช่ไหมคะ เด็กๆก็เรียงตัว T ตัว O ตัว Y เมื่อเรียงต่อกันเสร็จแล้วนะคะ ให้เด็กๆถ่ายรูปส่งมาให้เพื่อนๆและคุณครูได้ดูกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้หมดเวลาสำหรับกิจกรรมเสริมประสบการณ์แล้ว พบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
4. การจัดกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ จะจัดในรูปแบบ On Hand โดยมีการนัดหมายให้ผู้ปกครองรับใบงาน 2 สัปดาห์ต่อ 1 ครั้ง 5. การจัดกิจกรรมเสรี กิจกรรมเสรี เราไม่สามารถดำเนินกิจกรรมได้ แต่จะใช้กิจกรรมประจำวันของเด็กๆ เข้ามาบูรณาการเพื่อเสริมเป็นกิจกรรมเล่นเสรี 6. กิจกรรมเกมการศึกษา จะจัดเป็นเกมออนไลน์ ส่งผ่านทางกลุ่มไลน์ของห้องเรียนค่ะ สื่อการสอนที่โดดเด่นที่สุดคือ เกมการศึกษาในรูปแบบออนไลน์ค่ะ
สวัสดีค่ะชื่อเด็กหญิงพัฒนาหญิงค่ะชื่อเล่นชื่อน้องเจนค่ะอยู่โรงเรียนอนุบาลนครสวรรค์ชั้นอนุบาล3/3คุณครูชื่อว่าครูเก๋ค่ะอยู่สีเขียวค่ะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายยศศักดิ์ประกรณ์คนนี้อายุ5 ปีมาจากโรงเรียนสาธิตนครสวรรค์ขอบคุณครับ
อยู่โรงเรียนอนุบาลนครสวรรค์อยู่ชั้นอนุบาล3/3ค่ะเลขที่25ค่ะ สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายมงคลชื่อว่าน้องไว้อยู่อนุบาล3/3ได้ยานำเกมมาดูครับ
หน้าที่อื่นๆ การตกแต่งห้องเรียน การจัดมุมต่างๆภายในห้องเรียน การปรับปรุงบริเวณอาคารสถานที่ งานธุรการในห้องเรียน งานบริการผู้ปกครอง การศึกษารายกรณี เรื่องที่ทำคือ การแก้ปัญหา ติดตามนักเรียนที่ขาดการติดต่อในช่วงการเรียนการสอนแบบออนแฮนด์ผ่านการเยี่ยมบ้าน เด็กที่ได้รับการศึกษาคือ เด็กชายวัชรพล โลหะเวช ปัญหา เด็กชายวัชรพล โลหะเวช ผู้ปกครองได้ขาดการติดต่อไม่มารับใบงาน เป็นเวลานาน 4 สัปดาห์ ซึ่งเป็นปัญหาส่งผลกระทบต่อการประเมินพัฒนาการในแต่ละสัปดาห์ค่ะ สรุปแบบบันทึกประจำวัน 1. เรียนรู้งานภายในห้องเรียนจากคุณครูในสายชั้นครูพี่เลี้ยง เช่น การเขียนแผนการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ 2. การเรียนรู้การจัดทำสื่อการสอนแบบใหม่ 3. การทำงานร่วมกับผู้อื่น 4. ได้ฝึกความรับผิดชอบในหน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย